เข้าใจง่ายนะคะ Audit สนุกและครบทุกข้อกำหนดค่ะ วันนี้เรามาถึงไพ่ใบสุดท้ายแล้วจ้า การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ เรา audit ใคร audit อย่างไร และอะไรคือประเด็นปัญหานั่นเองค่ะ การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นอีกหนึ่งข้อกำหนดที่ว่ากว้างดุจแม่น้ำเยงซีเกียงนะคะ ก็คือเหมือนแบบเราอะสมมติองค์กรเราทำระบบมาหลาย ๆ ปีแล้วอะเรามีการพยายามปรับปรุงหรือพัฒนาการทำงานให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นข้อกำหนดข้อนี้โดนทุกแผนกเลยค่ะ ไม่มี procedure ไม่รู้เหมือนกันแต่ส่วนมากไม่รู้ไม่ไม่ค่อยเห็นมี procedure ไม่มี procedure ไม่มี work in ไม่มี form ไม่มีอะไรเลยจ้านะคะ ก็เป็นลักษณะของการเปรียบเทียบอะค่ะ เราอาจจะเริ่มถามว่าเออองเออแผนกของคุณนะคะมีการปรับปรุงกระบวนการด้านคุณภาพอย่างต่อเนื่องอย่างไรบ้าง เช่นเราบอกว่าอ๋อเราจะมีไคเซนมาใช้นะคะ หรือเราจะมีการตั้งเอ่อค่าให้มัน challenge ขึ้น เราจะมีการเอ่ออบรมพนักงานอ่ะมีการปรับปรุงอย่างไรนะคะ เสร็จแล้วอันที่สองค่ะ ข้อกำหนดข้อนี้ก็ไม่รู้จะถามอะไรเยอะแยะนะมันไม่มีอะไรจะให้ถาม ข้อที่สองคือการตั้งค่าเป้าหมายต่างๆนะคะ เช่น เค พี ไอ เนี่ยมีความท้าทายขึ้นไหมอ่ะ อย่างเช่นสมมติเราทำระบบมา สิบ ปีแล้ว เออ เริ่มเริ่มตอนทำระบบบอกว่าของเสียต้องน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทำมา สิบ ปีก็ยังน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ มันต้องมีความ challenge และมีความท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เช่นเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยของเสียของเราเนี่ยเอออาจจะสิบมาแปดมาเจ็ดมาหกอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องมีความแสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ ข้อนี้ค่อนข้างจะพูดเป็นรูปธรรมยากแล้วให้ major คายากมากเลย มันอาจจะโดนต่อยมาได้นะคะ แต่ major คาเนี่ยก็คงแบบถึงขั้นว่าถ้าเราไม่มีการปรับปรุงแล้วมันเกิด เกิดการแบบเลวร้ายล้าหลังแบบแบบองค์กรแย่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 ลงเรื่อยๆอะค่ะ ก็อาจจะเป็น major คาแต่ว่ามันก็ยากมากเลยนะ ก็ไม่รู้จะให้ยังไงนะคะ ส่วน observe ก็คือแบบการทำงานไม่มีปรับปรุงเลย ผ่านระบบมา สิบ ปี ฉันก็ตั้ง เค พี ไอ เท่าเดิมตั้งแต่เริ่มทำระบบใหม่ๆไออย่างเงี้ย กรุณาให้เป็น minor ค่ะเถอะให้เขาปรับปรุงนิดหนึ่งนะคะ ส่วน observe ก็คือการปรับปรุงไม่มีประสิทธิภาพค่ะ เช่นทำไม่ได้จริงยุ่งยากไม่มีเออเรียกว่าแบบแผนนะคะ นี่คือวิธีการ audit ข้อสุดท้ายของ ISO เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบห้า ค่ะ ข้อ สิบจุดสาม นั่นเองจ้า